โอ้หดบอมหน่อยนะนี่ พี่ นี่ก็แม่นครับ สวัสดีครับ หายามต่งครับพี่น้อง ผลงาน มีแต่ปลาตะขอกอ่อยต่อย นี่มองหนึ่ง ยามต่งยามต่งครับ ใส่มีบอ โอ้ หลายอยู่ครับพี่น้อง ปลายังเลย ปลาคอหน่อย อากหลากเลยครับหลาย เครื่องผีก็มี โอ้มันครับมัน อันนี้ไป ตรงของพ่ออาวครับ อันนี้ก็ได้อยู่ ประมาณจะเคิงโล มาเอาอีกอยู่นี่สิพ่อโลพอดีครับ โอ้เทิงๆก็มี โอ้หดบอมหน่อยนะนี่พี่ นี่ก็แม่นครับ หลาย โอ้ ผลงาน สเต็กโลนี่นะครับมีแต่ปลาลูกคอกไว้ต่อย อันนี้มายามต่งพ่อลุง เทิงๆเป็นจังเป็นของพ่อเอาครับ ได้หลาย มัน แต่สวยแล้วแรง ได้สองขาดครับ โอ้ มัน ไปตอนนี้เข้า ขึ้นเที่ยงครับขึ้นเที่ยง ได้แนวกินละ นี่นะวิธีคนอีสานหากินง่าย ก็ลงไปตลาดได้กิน ในหน้านี้ยังแรงแมงดาได้นะครับ ผู้ใด มากินป่น แมงดา หอม ใส่ปลาทูก็ได้ใส่ปลา หน่อยๆนี่ๆสิกระแสบกับพี่น้อง หน้าครับ น้ำใสดี กว่า ฝีมือ อันนี้ ถ้าแม่เกี่ยวเขา เห็นไหมครับโอ้ใกล้ๆ เราลงมาเกี่ยวเขา หลาย เกือบพอโล โอ้ไปยาก <laughs> จ้ะ
เอา ของคุณลุงว่ามันมา
ของพ่อลุงว่านกับของเอานั่น
เดี๋ยว ของเขานั่นหลายเติบบ่
ซ้ำกันนี่แหล้ว มีแต่ปลาลูกขอบ เฮ็ดหยังกิน
อยากนะ
หมกบ่
จะมีแต่หมกแล้วมันแซ่บ
เอาเพชรจังได๋ไว้
ใส่กระคุไว้มีโมนอยู่ทางหันอยู่ด้า